เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาครับข้อที่ 11 นะครับ ที่อุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียส แก๊สออกซิเจนจำนวนหนึ่งมีปริมาตร 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ถ้าอุณหภูมิลดลงเป็น 20 องศาเซลเซียสนะครับ โดยควบคุมความดันให้คงที่ปริมาตรของแก๊สนะครับ จะเป็นเท่าใดนะ ก็คือ P นะครับ แล้วก็ N คงที่นะครับ P กับ N คงที่เนาะ ความดันให้คงที่นะครับ มวลก็ไม่เปลี่ยนเนาะ ก็นะครับ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเขาให้ T1 มานะครับ T1 มา ให้ T2 มา แล้วก็ให้ V1 มา ให้หา V2 นะครับ ถูกไหมครับ ให้หา V2 ก็ที่เรารู้กัน V1 ส่วน T1 นะครับ จะเท่ากับ V2 ส่วน T2 นะครับ ตามกฎของชาลนะครับ ตามกฎของชาล V1 เป็นเท่าไหร่ครับ V1 เป็น 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร T1 นะครับ 35 องศาเซลเซียสนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นเคลวินนะครับ V2 เท่าไหร่ไม่รู้ T2 นะครับ 20 นะครับ องศาเซลเซียสก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็นเคลวินนะครับ ไม่เปลี่ยนนี่เสร็จเลยนะครับ ก็จะผิด ก็แก้ออกมานะครับ ได้ V2 นะครับ ก็เลข 250 นะครับ ก็จะไปหารด้วย308 นะครับ 308 แล้วก็คูณกับ 293 นะครับ250 นะครับ หารด้วย 308 คูณ 293 ได้ V2 เท่ากับ 237.8 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิลดลงนะครับ ปริมาตรก็จะลดลงตามไปนะครับ ก็อันนี้ก็ใช้กฎของชาวหาคำตอบนะครับสำหรับข้อที่ 11
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จะเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2กำลัง4เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบ1นั่นเองเป็น2กำลัง1เนาะ2กำลัง1
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อ3กันเลยโอเคปะ